มาดิสวยสวย มันต้องอย่างนี้ แม่อย่าให้เหมือนเมียมึงนะเมียมึงแดกกูไปเยอะแล้วเพื่อน <laughs> มาดิเพื่อนเลยโอ้ยรับทรัพย์รับทรัพย์เย็ดเควายโอ้ย โอ้ย เต็มคาราเบลเลยรับทีละพันสองพัน แทงทีละ500สวย
โชว์ต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกม Golden Egypt นะครับใช่หรือเปล่า <laughs> ช่างแม่งใช่ไม่ใช่ มาเรามาลุยกันเลยนะค่าJILIนะ <laughs> ชอบอ่ะคุณชอบ <laughs> มาเรามาลุยกันเลยกับอีผัวสาวทำนะวันนี้โก เป็นละพันเลยเหรอใจเย็นจิจ๋อ500ไป มาลุย ขอลุยกับผัวสาวทำหน่อยนะวันนี้ มาดิสวยสวย มันต้องอย่างนี้ แม่อย่าให้เหมือนเมียมึงนะเมียมึงแดกกูไปเยอะแล้วเพื่อน <laughs> มาดิเพื่อนเลยโอ้ยรับทรัพย์รับทรัพย์เย็ดเควายโอ้ย โอ้ย เต็มคาราเบลเลยรับทีละพันสองพัน แทงทีละ500สวย มาดิเบิร์ดโอ้โหกำไรกูเน้นๆตอนนี้ยังไม่ขาดทุนนะเพื่อนเลย นะ สวย เฮ้ย เย็ดเคได้มา50,000เลยวันนี้เอ้ย ช่วยโอ้ยกำไรอย่างเดียวกูคุ้มแล้วนะ เฮ้ย เชี่ย คุ้มนะเนี่ยเพื่อนเลย สวยสวย วายโอ้ยโอ้ย ชิคเค มา ใครที่โดนค่ายพีจีแดกนะครับผมนะลองมาค่ายJILIดูนะครับ บอกเลยลองแล้วจะติดใจ นะครับJILIก็แตกดีเหมือนกันนะJILIก็มีหัวใจเหมือนกันนะ <laughs> มา <laughs> เต็มคาราเบลพันแปะโอ้โหโอ้ยโอ้ยหน้าแดงเย็ดแค่ เชี่ยตอนนี้3,800เกินบุยมุย เฮ้ย เอาเรื่องมา เฮ้ย แตกดีมาก กูบอกเลยว่าแตกดีมาก สำหรับอีผัวสาวทำนะมันต้องใช้เวลาหน่อยนะ ถ้าจะให้มันน่ะ ไอเนี่ย เข้าฟรีเกมมันต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วมันซื้อไม่ได้ด้วยนะอีเนี่ย มันยิง <laughs> มาดิครับ เต็มคาราเบลเลยสวยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หอยอะ <laughs> มา อย่างนั้นแหละเพื่อน ฮะ สวยนั่นแหละเพื่อนเลย แม่เจ็บแมวเจ็บแมว เย็ดแค่ นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อน นี่ แม่กูลุ้น free game อย่างเดียวเลยนะ มา เฮ้ย scatter ไปไหนหมดวันนี้ scatter เอ้ยเขาอยากได้ scatter สัก4 ตัว 5 ตัวอะไรประมาณเนี้ยมีไหม มีไหม มาสวย3,200เอาอีกแล้วไม้ใหญ่กูมาอีกแล้ว สุดชัดประดับบอก <laughs> มา เจอแบบนี้นะ เห็นแบบนี้แล้วยังได้กำไรอยู่นะฮะ ยังเอากำไรเล่นอยู่เลยนะตอนนี้ แม่งแต่งมาทีแบบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยนะช่วงแรกๆนะ ให้มันได้อย่างนี้สิสวย เอ้ยบวกอีกแล้ว มา มาดี เย็ดแค่ เอ้ยไม่สั่นไม่สั่น <laughs> แจ๋ว โคตรคุ้มมาดิ สวย โอ้ ผัวสาวทำมันแตกทีมันแตกทีเป็นชุดๆเลยนะเพื่อนนะ เฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้ว มันใกล้จะมาแล้ว free game มันใกล้จะมาแล้วนะ จากประสบการณ์เล่นสล็อตมา80 ปี <laughs> มา นี่กูอายุกี่ปีแล้วเนี่ย100 ปีแล้วมั้งเจ๊เล่นสล็อตมา80 ปี <laughs> มาดิโอ้ย สวย มาดิครับ โอ้ย วายมาแบบเต็มคาราเบล <laughs> มาดิครับนอนๆเจ๊มา สวย โอ้โหไหนวะ free game กูอยู่ไหนวะนะ เฮ้ย มึงเริ่มจะมาแล้วใช่ไหมมึงบอกกูหน่อยดิ แม่ เฉียดเค เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ยเป็นวินอีกแล้ว เต็มคาราเบลเลยกับพรี มา เอ้ยเหี้ยเอ้ย เกือบไม่เข้า เฮ้ยมันก็ไม่เข้า เฮ้ย เย็ดเค โอ้โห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  scatter ตัวไอ้ ตัวที่สี่ก็ไม่ลงสักทีนะมึง มันเหนื่อยมันท้อ โอ้ย เย็ดเค อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะกูว่ารอบมันไม่ไหวจริงๆนะ scatter เนี่ย free game ไม่เข้าสักทีนะคนดู แต่ก็ได้กำไรอยู่นะฮะ ยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นะเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวาหน่อยแล้วกัน ไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ <laughs>